You better watch out. You better not cry. You better not pout.
วันนี้เราจะมาประกาศผลรางวัลกิจกรรมกด pause ให้ทันกระเช้าของขวัญปีใหม่กับ goodchoiz ดอท คอม ครับ โดยที่รางวัลของเรามีทั้งหมดสี่รางวัล รางวัลที่หนึ่งครับ รางวัลใหญ่สุดเลยก็คือบัตร Starbucks Gift Card มูลค่า สองร้อย บาทหนึ่งรางวัล แล้วก็อีกสามรางวัลครับ เป็นบัตร Starbucks Gift Card มูลค่า หนึ่งร้อย บาท อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับว่าใครเป็นผู้โชคดีสำหรับรางวัล Starbucks Gift Card มูลค่า หนึ่งร้อย บาทท่านแรกนะครับ เรามาดูกันครับว่าเป็นใคร ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับคุณ Jubjang ครับ พี วาย พี เอส ท่านได้รับบัตร Starbucks มูลค่า หนึ่งร้อย บาทครับ ท่านแรกยินดีด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูท่านต่อไปครับ ท่านที่สองที่จะได้บัตร Starbucks Gift Card มูลค่า หนึ่งร้อย บาท ท่านที่สองนะครับคือ คุณ Kanrat Sont-hom อ่าผมอาจจะอ่านผิดก็ได้นะครับ อ่าเนี่ยครับ เป็นรหัส Facebook เนี่ยครับ ท่านที่สองที่ได้รับรางวัลบัตร Starbucks Gift Card มูลค่า หนึ่งร้อย บาท อ่า มาดูท่านที่สามครับ ก่อนจะเป็นรางวัลใหญ่ว่าจะเป็นใคร ท่านที่สาม เป็น Nune Ranaii ว่าจะอ่านผิดนะครับ อ่าเนี่ยครับท่านนี้ครับท่านที่สามได้รับบัตรรางวัล Starbucks Gift Card มูลค่า หนึ่งร้อย บาทท่านที่สามครับ แล้วรางวัลใหญ่ครับ คนสุดท้ายที่ได้บัตร Starbucks Gift Card มูลค่า สองร้อย บาทครับ จะเป็นใครนะผู้หญิงหรือผู้ชายอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อืมเหมือนจะเป็นผู้หญิงครับ ชื่อ April Aui ครับ ยินดีด้วยนะครับกับทั้งหมดสี่ท่านที่ได้รับบัตร Starbucks Gift Card ครับ ก็ติดตามข่าวสารอัปเดตต่างๆ กิจกรรมสนุกสนานมากมายกับ goodchoiz ดอท คอม มาครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช goodchoiz สวัสดีครับ